ตรงกลางเอ้ยพี่น้อง มา ดูดูครับดูครับโอ้ โอ้ เอาเอา โอ้ตะตู้ตะตู้โอ้จุ่มยุ่มครับจุ่มยุ่มดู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  นั่นนั่นนั่นเออมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ พี่น้อง ไปไปผิดกติกาเฮ้ยของใคร ปรับปรับเจ้าของไหน เอา เออปรับเจ้าของเลย ไล่ปลาคนอื่นเขาไปหมด <laughs> เออเอาพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับพามาดูก็ลงแหครับบัตรพันหนึ่ง ว้าดำ เออ ไหนบอกนี่ใครเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของปรับเลย <laughs> โอ้มาตะตู้โอ้ เออดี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 อากาศมันร้อน <laughs> สาดน้ำไว้กองเชียร์ <laughs> เอาวันนี้อยู่ที่บ้าน ดัดดัดสันตูดดัดสันตุ้ยนี่เนาะ ตำบลโคกยางอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ เซลซะเซลซะครับอยู่กลางทุ่งเลยครับดิ เอา เอาขอจะเช็คชื่อก่อนครับยี่สิบเก้า เพยี่สิบเก้าคนครับคนละพันนะครับ ถ้า ถ้าปลาไม่เยอะพอเขาก็จะให้ลงทางนู้นครับ นู้นสองบ่ออีกครับ เอา เช็คชื่อกันแล้วครับเช็คชื่อกันแล้วแล้วก็ จวดเออนี่ อ่ะ จ่าแรกลงไปแล้วครับเออ ไหน มีตรงไหนตึ้มตั้มจุบชับจุบชับให้เห็นบ้างครับ ย่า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  ย่ามีโดดมีโดดนิดหน่อยครับ ขาวปะขาวหรือเปล่า ฮะตราเองตราเอง มีกันตระมีกันตระ มีดึงครับมีดึง สาเขมรมีดึงอ่าอ่าอ่าโอ้ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม เอาละครับเอาละครับโอ้ ตรงกลางเอ้ยพี่น้อง มา ดูดูครับดูครับโอ้ โอ้ เอาเอา โอ้ตะตู้ตะตู้โอ้ซุ่มยุ่มครับซุ่มยุ่มดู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  นั่นนั่นนั่นเออมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ พี่น้องโอ้ โอ้เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลโอ้ เออเอาทางนี้ทางนี้เป็นยังไงทางนี้โอ้ เอาเอาโอ้ดู ดูซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม เอาเอาตรงกลางตรงกลางโอ้ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ดูเราฟังโอ้มันเกินปุยมุยโอ้ย เอาละพี่น้อง ปาเต็มคาราเบลเลยครับ เอาเอา โอ้ เอาไม่ยอมคือกันเราฟังก็ไม่ยอมคือกัน นี่น้ำนิ่งๆเป็นไงล่ะน้ำนิ่งๆเจอปลาหลอกซะแล้ว เอาดูเอาดูครับ เต็มเลยครับมากันแล้วน้ำมันนิ่งๆครับไม่มีปลาบ่อนโชว์ให้เห็นเลย ลองเทสก็ไม่โดนครับ มีถอยด้วยครับมีถอยมีอะไรบ้างอยู่ครับ เหลืออยู่แค่ยี่สิบเก้านะครับจากสามสิบหกนะครับ สุมยูมครับสุมยูม ตา ตาโอ้โหเปลี่ยนมือได้ไงนี่เห็นตาเตรียมตัวว่าเออโอ้ยังไม่ถึงเวลาว่ะ เออตาบอกยังไม่ถึงเวลา ตาบอกขอถอนก่อนให้มันเข้าเส้นก่อน <laughs> เอาพี่น้องซุ่มยูมครับนี่ เออโดนปลาหลอกครับปลาเงียบเงียบปลานิ่งๆครับโดนปลาหลอก
เราមានឡាំងនៅតែធ្វើបែបឡាំងចុះ ហើយ
เอาพี่น้องมาฝั่งนี้นะครับไอ้ยายังซุ่มยูมอยู่ยังซุ่มยูมอยู่ ครับ เออเออเอา พี่น้องยังซุ่มยูมอยู่ครับเออ วันนี้ปลานิลขาวๆนะจ๊ะ ตาตู้ตาตู้เอาโอ้ เอายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับ ดูครับเจ้านั้นครับเฮเร่ก็ยังไปไม่ถูกเลยครับ นาเร็วๆนาเร็วๆ <laughs> ดูครับ เอาดูฝั่งทางนู้นมาครับดูฝั่งทางนู้นครับโอ้โหเอาละครับโอ้ซุ่มยูมซุ่มยูม <laughs> ไปแล้วครับดู ดูครับเอา ครับซุ่มยูมซุ่มยูม เอาเราดูครับเราดูเราฟังดูเราฟังทางนู้นปึ๊บซุ่มยูมซุ่มยูมไหมซุ่มยูมไหมโอ้โอ้โอ้เต็มคาราเบล <laughs> พี่น้องดู ปาดไปแล้วครับคน
คนดังครับสรยาทครับ ไปก่อนดีกว่า
เอ่อคนเสียงดังครับคนเสียงดัง <laughs> ดีครับ อุชิตับครับอุชิตับมาครับคนเสียงดัง เอออ้าว ยังเข้าอยู่ครับยังเข้าอยู่ครับชาสามชาสี่ยังเข้าอยู่ครับ โอ้ยมาแล้วตาตุตาตุโอ้โอ้ ฮึบฮึบ ตาตุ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 โอ้ตาตุครับตาตุครับเอาหนักมากมันดูหนักมากเออเออเออ ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มเออเอา ดูครับอ่าปลานิลขาวขาวครับวันนี้ เอาพี่น้องดูดูดูเอาทางนู้นก็ไม่ยอมทางนู้นไม่ยอมโอ้ ดู อ่ามืดนิดนึงครับมืดนิดนึงครับย้อนแสงหน่อยพี่น้องดูครับซุ่มยุ่ม อ๋อดูตรงนี้ครับปีพี่น้อง ดูครับตรงกลางนี่ขึ้นมาแต่ละทีครับ เออพี่น้องมาใกล้ๆกล้องตรงนี้ครับใกล้ๆกล้องตรงนี้ครับม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปม้วนให้ปลาเวียนหัวม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปโอ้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 ซุมยุมโอ้ เอ้ยม้วนแหจะปลาเวียนหัวไม่กล้าออกจากแหครับติดมาซุมยุมเลย <laughs> ทางนู้นครับเออยังเข้าอยู่ครับซุมยุม เอาพี่น้องมาลุ้นแหแดงนะครับ คนนี้เขามีประวัติเยอะครับ มา ซุมยูไหมใจซุมยูไหมเอ้ยคนมีประวัติครับเอ้ยพี่น้อง เราเพิ่งผ่านมาร้อนๆเองครับซุมยูมก่อนหน้านี้เออยังมาอยู่ อ่ายังมาอยู่ครับยังมาอยู่ โอ้ได้พอได้ แหแรกเต็มเลยไหม โอ้ยโอ้แหแรกไปเข้า อ่าพี่น้องชาสองนะครับ โอ้ชาสองนะครับ ชาแรกคักกว่านี้อีกครับอันนี้ชาสองดู ปอด
เออไม่ได้มาจับฉลากนะ
โอ้ยโอ้พี่น้องดู ดูครับสีโพยสีโพย <laughs> อ๋อพี่น้องดูครับนู่นนู่นนู่นทางนู้นยังเข้าอยู่ครับ เต็มเพลาเลยครับเต็มเพลาเลยครับ แถวกลางนี่ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ครับเกือบทุกรอบ ย่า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 ยังเข้าอยู่อีกครับ นั่น อ่าพี่น้องมา ดูครับตรงนี้แหละเด็ดเลยดูดู เออมึง <laughs> เออ
โอ้ยโตเก่งเนาะ
โอเคยังโอ้เขาเป็นคนเก่งเขาบอกงั้นเลย ผมยังใหญ่ไว้ครับ ยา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 เออ
โอ้หายไตหมดตะโพกเลย
อ๋อ อ๋อไตรโมตังเพาะโอ้โหมาทั้งโครนเลยวะ หนึ่งสองโอ้ได้เจ็ดตัวอยู่ครับเจ็ดตัวอยู่พี่น้อง แต่ชาละห้าชาละเจ็ดประมาณนี้ก็เยอะแล้วครับนี่ อ้าวชาที่สี่ชาที่สี่เอาสี่หรือห้านี่แหละโอ้โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ยะยะเออยังซุ่มยุ่มอยู่ คนอะไรมาตั้งแต่ชาเรก ฮะ เอาเอาขอให้พอแล้วนะเออ <laughs> ดูดูก้มก้มกอดกอดก้มก้มกอดกอดก้มก้มมาผมเดาถูกหรือผมเดาผิด ไม่มีผิดครับเออซุมยุ่ม ผมมองตาผมก็รู้ใจครับผม ผมมองคนเยอะ <laughs> เห็นท่าทางอ่ะเห็นแค่ท่าทางเดาออกครับ <laughs> ไม่ได้โม้นะครับผมไม่ได้โม้ผมแค่พูดถูกเป็นบางครั้ง <laughs> อาศัยอาศัยเดาถูกเฉยๆพี่น้อง ดูตะตุดูตะตุตะตุทำเป็นนิ่งๆทำเป็นนิ่งๆเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ่าอ่าเอ้ยมาแล้ว เออ เนาะดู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 มาเป็นสิบมาเป็นสิบ เออ
ปานไม่เป็น
เอ้แกส่งลูกน้องไปไล่ ปลามาตั้งแต่แรกแล้วอะดำไปไหนแล้วดำเนี่ย
มันจะลอดตื้อช่วยใจนะแต่นี่ตูได้การหน่อยว่าจอมได้ลอลีเอ้ย
เออ
เอาจลอดตื้อกันก็ได้
อ้าวพี่น้องได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับ <laughs> อ่า
เฮ้ยฟอลลิ่งเฮ้ย
ได้เวลาเล่นแล้วแกว่างั้นครับ จะมีอะไรเด็ดๆไหมครับจะซุ่มอยู่ไหม ฮะ แต่ไว้ไหม
เขาบานนักมวยอยู่
เออน้องพอบานนะมุยโบ เดี๋ยวจะผมจะแปลให้นะพี่น้องประโยคนี้ครับน้องพอบานนะมุยโบ <laughs> อ่าจะพอได้สักหนึ่งตัวไหมเนี่ย วันนี้ภาษาเขมรนะแปลให้หนึ่งประโยค ฮะภาษาอังกฤษเหรออ่าเดี๋ยวคิดก่อนครับขอเวลา <laughs> คนข้างหลังบอกว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยเออ รู้แต่วันวันเออโนวัน <laughs> ณหนึ่งไหม เออเอาเราลุ้นครับ อู้อู้อู้เอาแล้วครับเอาแล้วครับมีอู้มีอาแล้วเออ มานุ่มพลังใบนุ่มพลังใบนะครับ เมื่อเช้าเจอกันแกบอกว่าเอามาแค่สองใบนะครับ ถ้าไม่พอเอาใบยางข้างหลังได้ครับดู <laughs>
ไม่เป็นไรโอ้
เออ
พอแล้วแหหนึ่งนี่ก็พอแล้ว
ไอ้ยังอ่ะหลุด
ทุกตาเลยดิ
เออเขาถูกตาเลยอ๋อหลุดปากมาแล้วครับ ว่าพอแล้ว
พอไม่มีปลาดุกเลยมีแต่ปลานิลล้วนๆเลย
ไอ้ยะ มาหลุดปากออกมาแล้วครับเห็นนี้พอแล้วครับ
แหนี่ขึ้นเลยดิ
ขึ้นมาปลดยานี่ <laughs> เออผมเดาทางถูก เออ เดี๋ยวดูจาก
ต้องไปไหนแล้วลูกพี่
ดูจากรอยยิ้มแล้วโอเคอะฟันธง อ้าวดูจากรอยยิ้มแล้วยังไงก็ชัวร์ อ่า แน่นอนครับแน่นอนดูครับ คนเราคนเราทุกอย่างมันจะแสดงออกทางสีหน้าครับดูแกอิ่มเอิบ ดูแบบยิ้มแบบปลื้มปริ่มมากอะ <laughs> เดี๋ยวรอดูครับแกยิ้มอะไรแค่นั้นเลย เดี๋ยวตีวงก่อน นี่ทำการรวบแล้วนะครับรวบรัดตัดตอนนะครับตีวงให้แคบลงนะครับ เราจะม้วนให้เป็นวงกลมเหมือนลูกบอลลิง
บ้านให้พี่กลู
ฮะ โอ้โหยี่สิบโลแกบอก <laughs> มา เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เขานำร่องไปก่อนแล้ว นี่ครับเขานำร่องไปก่อนเลยครับดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับมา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 เอา
นั้นจะโดน
มา เอาเขานำร่องไปก่อนแล้วครับเป็นยังไง รวบเข้ามา รวบเข้ามา ปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบโลนะครับปลาหรือโคลนนะครับหรือหญ้านะครับ <laughs> เอามาแล้วครับพี่น้อง ดูไม่ธรรมดาจริงๆครับไม่ธรรมดาจริงๆครับเออ ไปแล้วครับไปแล้วไปไหนโอ้เดินตามจนเหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้โห ตกหลุมอีก
ได้อยู่สิบโล
เออ อ๋อพี่น้องเด็ดเลยครับเด็ดเลย นินมีตะเพียน
ตะเพียนด้วย
ปลาขยันหมั่นเพียรนะครับ ต้องปลาตะเพียน <laughs> สนมเตอสนมสนมสนมพี่น้องสนม สนมก็คือสนมนั่นแหละ สนมภาษาเขมร แปลก็คือคืออ่ะคือ ฮะทางนู้นทำไมไม่คือเขานี่ <laughs> ใช้เรากินใบยังไม่พอ ต้องเพิ่มพลังใบละ บอกเมื่อเช้าพกมาแค่สอง ถ้าไม่พอก็กินใบยางใบอะไรไปก่อนก็ได้นะครับ เอาใบข้าวเลยเหรอ
คืออยู่คืออยู่
เดี๋ยวเอาอีกรอบเดี๋ยวรอบใหม่ รอบแรกพี่น้องรอบแรกครับเด็ดอยู่ครับประมาณ โอ้ยเกือบยี่สิบกว่าตัวนะนี่สามสิบมั้ง
เกินครับสามสิบ
สามสิบได้อยู่พี่น้อง
อย่างนี้อยากกินต้มแบบนี้ ปลานิลไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
อ้าว
ปลาตะเพียน
อ๋อแสดงว่าปลานิลไม่เอาใช่ไหม <laughs> เอาเอาเย้ว่าปลานิลไม่ค่อยเท่าไหร่ ปลาตะเพียนมาตัวเดียวเนาะ ของน้อยแหละแซ่บ มากันสองคนคนละครึ่งแบ่งกัน <laughs> อ๋อละ เดี๋ยวต้มใส่น้ำเยอะๆเอามาไปเลย อ่าพี่น้องลูกนั้นเช่นเก่า พอได้ลุ้นพอได้ลุ้นครับ
มันจะจะเกะหมดไหมนี่
ฮะฮะ ผมจ้องไว้นานแล้วตั้งแต่แกเดินไปหวานกรอบเลย มีสิทธิ์ลุ้นครับแต่เสียดายครับน่าจะเพียนเข้าเยอะหน่อยธรรมดาตะเพียนมันต้องอยู่อย่างนี้เลย
อยากกินตะเพียนนี่แหละ
ดีนะครับที่ยังได้มาตัวหนึ่งครับ อ้าวพี่น้องมา คิดถึงจึงมาครับคิดถึงช่างเสริม ฮะอะไรอะไรไอไออะไร อ่าครับดูช่างเสริมครับอาชีพเก่าครับ
โอ้โหอาชีพเก่าอีกแล้ว
นี่ครับ
คือดงหญ้า
เอออาชีพรองคือนะครับติดตั้งกระจกอลูมิเนียมนะครับ อาชีพเก่าเรื่องแรกๆเลยครับเป๊ะจรัง
แปะจรัง
นี่ครับ นะครับนะ กว่าเราจะเติบโตขึ้นมาได้ทุกวันนี้เนาะ อาชีพนี้คืออาชีพหลักในดั้งเดิม สมัยจบป หก ต้องถามก่อนสมัยนั้นมีป หกไหมทางเชิมได้เรียนไหมนี่ อ๋อจบป หกอยู่เนาะโอเคนึกว่าชอบโดดด้วย เออ เอาแล้วเราอยากลุ้นอยากลุ้นเนี่ยเนาะเอาพี่ดึงเนาะเอออยากลุ้นมากเลยพี่ดึงวันนี้เป็นไงไปดูจากสายตาแล้วยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังยัง
โอ้ยังทางเสริมยังพี่หนึ่งบอกยังยัง ยังไม่เข้าเส้นเลย
ยังไม่เข้าเส้นเลยบ่
ถ้าเข้าเส้นนี่สงสัยจะกว่านี้
เออ
รออีกสักสามเดือนก่อน
เออฮะรออีกสามเดือนอ้าว
สงสัยจะเข้าพรรษา
สงสัยพี่น้องสามเดือนมีผลนะครับสามเดือนมีผลนะครับ
จากนี้สรยาก่อนสรยาก็มาถ่าย
เอาลากนี้ผมไม่ใจก็จะไปขึ้นฝั่งนู้นแล้ว
ไม่อยากอายเขา
แต่คุยลืมทายโอ้ พี่น้องมัวแต่คุยแกก็ไม่เรียกผมด้วย
ทายที่ล่ะ
ไหนล่ะ
มันมีปลา
โอ้ไหนล่ะ พี่น้อง
แกเสริม ฉันถามแกจริงๆแกอายบ้างไหม
สัมภาษณ์คนข้างๆครับสัมภาษณ์ก่อนคนข้างๆเขาคิดยังไงครับ
ผมไม่น่าครบเลย
ตายแล้ว
เอาแล้ว
ไอ้เบอร์ให้จับก่อนเอาสี่สิบสี่
เออ เออเขาจะไม่คบจากบ่อนี้แหละนี่ช่างเสริม
เออ
ไม่ทีแรกก็ต่างคนต่างมาแล้วนะ
ไอ้นิ้วก้อย นิ้วก้อยนะเคลียร์เคลียร์เบอร์สี่สิบห้า
เอาเลยครับดูครับ
ส่งซิก ไอ้ผมก็นึกว่าอยู่ห่างๆที่ไหนได้ติดกันอีก
จับสลากด้วยกัน เออจับสลากด้วยกันครับเออ
จับฉลาก จับคนละที
เออจับคนละทีแต่ไม่ได้ที่ติดกันอีก
ยิ่งกว่าเลขล็อกหวยล็อก
อุตส่าห์นี้แหละยังมาถึงอีก
ไปที่ไหนกับไปจะได้เรียงกันยิ่งครับยิ่งกว่าเลขล็อก
เล็กล็อกใช่ไหม
เลขล็อก
เออ
สี่สี่สี่ห้า
นั่นนั่นนั่นพี่หนึ่งบอกให้ซื้องวดนี้เลยเลขล็อก
หวยออกสี่หก
เออ ครับพี่น้องก็สนุกนานเช่นเคยครับมาแซวมาเล่นกันครับกับช่างเสริมก็ไม่ได้เจอนานครับได้ ปีหนึ่งออกงานครั้งหนึ่งครับ
เจอแต่ละทีรถห้างขึ้นห้างขึ้น
เราเจอกันแต่ละครั้งก็อย่างนี้แหละครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เออ
ต้องหาบ่อที่สะอาด
เออครับอันนี้ก็มอบหมายให้พี่หนึ่งนะครับ
ทุกอย่างใช่ไหม
ช่วยปลดช่วยปลด
อ่าพี่น้อง เป็นไงบ้างครับ โอเค โอเคอยู่ครับ <laughs> โอเคคือไม่ตกลง <laughs> นี่ครับเออ ดูครับครับ ไม่มีจุมยุมเหรอ อ๋อวันนี้ก็มีแต่สเมา ฮะ สเมานะครับพี่น้องไม่ใช่เมาครับสเมาคือหญ้า <laughs> ถ้าเมาอ่ะคือคือเมา เออ เมาคือสวัง
ภาษาไทยวันละคำ
<laughs> บ้านเราบ้านโกรเราดับโกร ประมาณอ๋อ ไม่ได้ดูเขาหว่านปลาหรอกครับดูเขาหว่านแหเฉยๆ ทีมงานครับทีมงาน อ่ามาดูนะครับ ตอนปลามีวานไม่แตก จะวานแตกให้ดูตอนปลาไม่มีนี่แหละ ไปแล้วครับไปแล้วครับเกือบถึงร้อยเอ็ดแล้วครับไปแล้วครับนู่น <laughs> ลมมันแรงดูลมพาไป โอ้ย ลองดูครับ
เกิดเอ้ย
เดินไปตั้งไกลครับ
ได้ตัวเดียว
อ้าว
แต่ก็คืออยู่
เราตามเพื่อจะไปเอาตัวนี้แหละ เห็นมันวิ่งเฉียวมาแถวนี้เราก็ไปนู่น <laughs> เออตามเขามองเห็นในน้ำไงเห็นเฉียวมาปั๊บไปนู่นเลยเดินไปเลยนู่น เออ ระดับนี้แล้วไม่มีรอดครับเมื่อกี้ทวารไม่แตกนะ
อ่า
<laughs> สงสัยวานแตกเพราะกล้องถ่ายอยู่กดดันกดดันรวบรวมพลัง เอาประมาณนี้ครับถ้าอ้วนหน่อยก็ได้เกือบครึ่งโลนะครับตัว
ถ่ายถ่ายโชว์ตะลิงคน
ถ่ายโชว์พี่เล้งเอ
ไล่หอบที่เฮ้ยเมียเราเจง
อ อ้าวพี่น้องนี่ครับ หันมาเห็นซุ่มยุมหลายรอบเลยครับนี่ เออเอา
ถ่ายโชว์ตะลิงก่อน
นี่ครับถ่ายโชว์พี่เล้งครับ เราเคยเป็นคู่ขาเคยเป็นหุ้นส่วนกันวันนี้แยกย้ายกันเลยจะโชว์หุ้นส่วนครับ <laughs> อ่ะ อ่ะพี่น้องบางท่านก็ทยอยขึ้นกันแล้วนะครับผม รอดูผลงานนะครับทยอยมากันแล้ว อ้าว เจ้านี้ครับเจ้านี้พอได้เลยครับ อ่ามีได้มากได้น้อยคละคละกันอยู่ครับ
ถ้าถ้าผมจัดผมคุยเด็ก
ครับอันนี้ก็ไม่ไม่เยอะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่ครับ คนหวานใช่ไหม คนหวานใช่ไหม <laughs> มามามาอยากเห็นอยากเห็นเป็นบุญจักฮะ ใช่เหรอใช่เหรอ ไหนไหนช่าง ไม่ใช่มันไม่ใช่ พี่น้องดูดู เอาทางไหนไหนทางไหนเออ นี่ครับ เออ เด็ดสุดเด็ดสุดครับเด็ดสุดแล้ว อันนี้ต้องผ่าสามครับ หนึ่งถึงสามนี่ครับเป็นของเขาเลยครับ <laughs> ตาลือมือไตตา ตาลือมือไต
แม่ลองเนี่ยมาไตรเนี่ย
ดูของตาครับของตาโอ้ตายกไม่ไหวเออตาไม่มีแรงเนาะเออ มามามาพี่น้องเออ ฮะ สามสิบเอ้ย ตกลงไอ้ไอ้ที่เอาฟังที่ได้เยอะๆนั่นกี่ตัว ประมาณสี่สี่สิบห้าสิบถึงไหม ไอ้ที่เราที่วานครอบหญ้าน่ะถึงสี่ห้าสิบตัวไหม
ถึงครับประมาณห้าสิบ
โอ้ประมาณห้าสิบตัวครับ อ่าพี่น้องดูผลงานนิดนึงครับเราไปเคลียร์กันอยู่ ข้าง เบิบไอ้ยา พอได้พอได้ครับ ประมาณสามสิบน่าจะได้อยู่ครับเออ อ่าโอเคครับพี่น้อง อ่ะทยอยขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะลงโบนี้กันต่อพี่น้องนี่ อ่ามีคนได้มากได้น้อยแต่ก็จะให้ลงแล้วก็ลงกันครับเพื่อจะได้เพิ่มเติมกัน อ่าเราติดตามกันครับบ่อสองครับ